หัวหน้าพรรคประชาชนก็ไม่หวั่นนะคะที่ทักษิณเนี่ยจะช่วยผู้สมัครนายกอบจ.อุบลราชธานีหาเสียงนะคะมองว่าเป็นสีสันทำสนามเลือกตั้งท้องถิ่นคึกคักและยืนยันค่ะโจทย์สำคัญกว่าพรรคคือการรณรงค์ทางความคิดค่ะ นายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนให้สัมภาษณ์กรณีที่มีผู้สมัครนายกอบจ.ใช้โลโก้คล้ายพรรคในการหาเสียงนะคะนายณัฐพงศ์บอกว่าพรรคประชาชนได้สื่อสารไปค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าจะส่งกี่สนามการเปิดตัว 12 จังหวัดเพิ่มเติมที่ผ่านมารวมไปถึง 4-5 จังหวัดที่อาจจะมีการประกาศในเร็วๆนี้ค่ะดังนั้นจังหวัดอื่นที่มีความสงสัยว่าเป็นตัวแทนจากพรรคประชาชนหรือไม่ก็อยากให้ฟังการสื่อสารจากพรรคเป็นหลัก ถามไปถึงสนามอบจ.นะคะสามารถนำไปเปรียบเทียบกับการเลือกตั้งใหญ่ได้หรือไม่ นายณัฐพงศ์บอกว่าดูจากประวัติที่ผ่านมาการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยต่างจากการเลือกตั้งระดับประเทศอยู่แล้วพรรคประชาชนยืนยันว่าทุกสนามที่เราส่งเป็นโอกาสที่ประชาชนจะใช้ในการเปลี่ยนแปลงได้โจทย์ที่สำคัญกว่าของพรรคประชาชนคือการรณรงค์ทางความคิดทุกสนามที่เราลงสมัครเป็นโอกาสที่เราได้สื่อสารนโยบายกับประชาชนและผลลัพธ์ที่ผ่านมาจากอุดรธานีหรือหลายจังหวัดเราก็เห็นว่าสัดส่วนคะแนนของพรรคประชาชนต่อจำนวนผู้ออกมาใช้สิทธิ์มีสัดส่วนที่เพิ่มขึ้น ถามต่อค่ะว่าวันที่ 11 ธันวาคมนี้นายทักษิณชินวัตรจะลงพื้นที่ช่วยผู้สมัครนายกอบจ.อุบลราชธานีหาเสียงพรรคประชาชนจะต้องแก้เกมหรือไม่ นายณัฐพงศ์บอกว่าก็ถือเป็นสีสันเป็นสิ่งที่ดีค่ะที่มีคนลงมาช่วยหาเสียงทำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยให้ความสนใจในการเลือกตั้งมากยิ่งขึ้นถือว่าไม่ได้มีอะไรที่ต้องรับมือเป็นพิเศษเป็นสิ่งที่ทำให้สนามเลือกตั้งท้องถิ่นมีความคึกคักแล้วก็ย้ำค่ะว่าคะแนนเสียงของนายทักษิณจะเรียกกระแสได้หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับประชาชนค่ะไม่มีใครคาดการได้ว่าผลคะแนนเสียงจะออกมาเป็นอย่างไรจนกว่าจะถึงวันเข้าคูหาแต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือการที่กระตุ้นให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันเยอะๆค่ะ